ค่ะสวัสดีนะคะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ช่องพังน้องแตงโมนะคะ
กูบักกอก
โอ้ยนี่นะคะ เพื่อนต่างสายพันธุ์เลยนะคะ พี่โคกับน้องแตงโมนะคะ
โอ้ย
โอ้ยดูพี่โคของเรานะคะ พี่โมไปไหนพี่โคกไปด้วยตลอดเลยนะคะ เพื่อนต่างสายพันธุ์นะคะ
มามามา
ไม่ต้องไปต้นขนุนหรอกน้องแตงโมจ๋า
มา มา อะไรมันวะทุก
นี่วันนี้จะให้น้องแตงโมเลาะปลาอีกเช่นเคยนะคะ
ปลาขนุนปลาขนัด
เลาะปลาอีกแล้วนะคะ โอ้ยเกือบก็ไม่ใส่เด้อคุณพ่อ
เป็นไรหรอก
เออ
ทนทาน หนังคือหนังอย่างเดียว
มาจ้าพี่โมจ้าเลาะไปเรื่อยๆเลยนะคะ
จานที่แค่นี้
กี่เหาะเนา อีกินด้วยนะคะ มีความสุขไปด้วยนะคะ น้องแตงโม แตงโมจ๋าหนูจะคันอะไรขนาดนั้นฮะ
ไปให้ มันอะไรยุอยู่เลย ขึ้นมา
มาเผา
วิ่งวิ่ง
<laughs> อ่ะอยากถูก็ถูไปเลยค่ะ สบายเลยนะคะ น้องแตงโม
ในสวนยางของน้องครับในสวนยาง
เป็นสวนยางของน้องแตงโมไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
น้องคลอง เจ้าของไม่รู้อยู่
คลองสวนคลองต้นยางหมดแล้วนะคะ น้องแตงโม หนูจะไปไหนต่อ
เฮ้ยจ่าลองซ่องจ้ะ จ่าลองซ่องหมู
หนูจะไปไหนต่อคะ
จ้าจ้า จ้าจ่าลองซ่องถือ จ่าลองซ่องจ่าส้ม
เดี๋ยวอันดีเขาในน้ำเลยหนูไอ้ตัวไอ้เล็กเขาเนา
จ่าลองซ่องเยอะๆจ้าเยอะ มาเยอะ จ่าลองซ่อง สองสามคนออกนะครับ เยอะจ่าลองซ่องเยอะ
จะเลาะไปเรื่อยๆเลยน้องแตงโม
จ่าลองซ่องเยอะลก ทำไง
กินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะแตงโมจ๋ากินเยอะๆเลยนะคะ ลูกในท้องจะได้แข็งแรงนะคะแตงโมจ๋าหนูกินเยอะๆเลยนะคะ กินเยอะๆด้วยแล้วก็เดินออกกำลังกายบ่อยๆด้วยร่างกายจะได้แข็งแรงจะได้จะได้คลอดง่ายๆนะคะ ไปกันเลยค่ะพี่โม โอ้ยเดินอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายเลยนะคะ น้องก็ท้องแก่แล้วท้องได้สิบเจ็ดเดือนแล้วนะคะ ท้องก็อุ้ยอ้ายแล้วนะคะ
นักจ่าคนใส่กู
อุ้ยอ้ายมากๆเลยนะคะ
ดูลองซ่องดิ ลองซ่องเด้อ กอไผ่นะลูกกอไผ่นะกอไผ่เลยจุดที่เดิมจุดเก่าเวลาเดิม Tapi ba om di betul betul sebentar. Secara nak. Hah?
นี่ไอ้จีตุเลบัวบัว แน่ปะจ้าเอออะไรอันลองส่งเนา
เพราะไป
ฮะ เนี่ยไอ้จีข้างในด้วยฮะไป
Iya karena ya, jangan nih, baca langsung kan.
เออ
Iya. Baca langsung no.
กินอย่างอร่อยเลยนะคะ เป็นไรจ้าน้องแตงโมหนูเห็นอะไร ฮะ โอ้ยจะรีบไปไหน จะรีบไปไหนเนาะ
ส้มหาดันใจส้ม ในวิญญาส้มดี จำส้มใจ
อู้บรรยากาศนะคะผีเสื้อเยอะแยะเลย ผีเสื้อเยอะแยะเลยนะคะ ธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะผีเสื้อนะคะ โอ้ยจะรีบไปไหนคะน้องแตงโมไปแล้วนะคะ โอ้ยรอพ่อกับแม่ด้วยวะสาวน้อย สาวน้อยจ้าจะรีบไปไหนเนาะ โอ้ยยังกระช้างหลุดเลยพี่โมเอ๋ยพี่โม <laughs> ช่วยด้วยแม่แม่จ๋าไปแล้วนะคะจะรีบไปไหน เดินจีนาหนูไอ จะรีบไปไหนรอพ่อแม่ด้วยวะพี่โม พ่อกับแม่เดินไม่ทันแล้ว อะ ตามน้องให้ทันนะคะวิ่งตามน้องให้ทันนะคะน้องจะรีบไปไหนก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ โอ้ย ไปแล้วค่ะไปแล้วน้องแตงโมไม่รู้นางจะรีบไปไหน เล่นเอาซะแม่หอบเลยน้องแตงโมเอ้ย เอ้ย หนูจะรีบไปไหนคะ โอ้ยไม่รอคุณพ่อควานแม่ควานเลย
โอ้มาแปลงหญ้าครับแปลงหญ้าครับ หญ้านอนเลยขึ้น ไปโอ้ยเออ
โอ้ย เฮ้ยรีบมากินหญ้า รีบมากินหญ้าก็ไม่บอกเนาะแตงโมจ๋า แม่วิ่งสะหอบเลยลูกเอ๋ย
ดูดู อืม ไปดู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 มาสั่ง
เฮ้ย
ดูบางทีไทยกันก่อนนะ
ฮะ
ช่วงก่อนนะ
ทายบ่ล่ะ
ไทยช่วงนี้นะ
โอ้ยดูน้องรีบ
โอ้ยเฮ้า โอ้เยอะ
เคยบุญจาละนัดนะ เคยบุญจาคละนัดก็เลย
โอ้ย โอ้จ๋า
โอ้ยนางรีบนะคะนางรีบสงสัยหอมสับปะรดแน่นอนเลยค่ะ
จ้าจ้าพ่อก่อนจ้าเรื่อย
รีบวิ่งมาเลยนะคะรีบวิ่งมา ตรงสวนต้นสับปะรดเลยนะคะ
ๆเฮ้ย
นี่นะคะสวนสับปะรดอยู่ใกล้ๆนะคะ ไม่น่าน้องถึงรีบวิ่งมาเลยนะคะที่ไหนได้น้องหอมนะคะหอมลูกสับปะรดนะคะนี่นะคะ นี่พ่อคอน นี่นะคะลูกดกมากๆเลยนะคะ
โอ้ยบ้านเจ้าบ้านเจ้าไข่พุ่ง
นี่นะคะลูกดกมากๆเลยนะคะ
โอ้ย เอ๊ะ
สับปะรดนะคะ โอ้ยดูพี่โคกโอ้ย กระโดดไปเรียบร้อยแล้วพี่โคกของน้องแตงโมนะคะแม่แม่จ๋าโอ้ย พี่โคกหนูเห็นอะไร
กระลกกระลก
เห็นอะไร ฮะ
บุญมาเออก็ว่าอะไรที่
<laughs>
เจ้าเนี่ยเจ้า
นี่นะคะที่ไหนได้น้องแตงโมหอมลูกสับปะรดนะคะ โอ้ยรีบวิ่งมาอย่างเร็วเลยนะคะพ่อควานแม่ควานก็วิ่งไม่ทันน้องเลยนะคะ นู่นอันนู้นก็นะคะพี่โคกก็เห็นอะไรไม่รู้นะคะ
ขาแตกแล้วครับ
เจ้าไร เจ้าหรอ
ขาแตกหมดแล้วครับคุณแม่
นี่นะคะที่ไหนได้หุย นางหอมต้นสับปะรดนะคะรีบวิ่งมาเลยนะคะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
พ่อควานแม่ควานก็ วิ่งไม่ทันน้องเลยแตงโมจ๋า หอบเหมือนกันนะคะ
เอ๊ะสมจาก็จ้ามากันย่างเยอะ
<laughs>
เนาะ
เอ๊
ไอ้ก็หน้าหนึ่งขันย่างเลยไว้
นี่พ่อควานก็ไม่ให้กินสับปะรดนะคะไม่ให้น้องกินนะคะเพราะว่าน้องท้องแก่แล้วนะคะ
เอ๊ะ
ก็จะงดนะคะจะงด ลูกสับปะรดแล้วก็ต้นสับปะรดนะคะ ดูนางไม่พอใจนะคะ <laughs> นางไม่พอใจที่พ่อควานไม่ให้นางกินนะคะดูนะคะ ปะเลยเอ้ย
ไปแล้วจิ้ม โมจ๋า น้ำหนึ่งตึกสามเชื่อพ่อหรือไม่เชื่อลูก
แม่ ขี้งอนแล้วนะคะงอนพ่อแล้วนะคะงอนพ่อควานแล้วนะคะพ่อควานไม่ให้กินลูกสับปะรดนะคะงอนแล้วนะคะโอ้ยน่าสงสารเด็กน้อยจังเลย
ฮะ หืม ก็น้องท้องแก่แล้วน้องกินไม่ได้เดี๋ยวท้องเสีย
นี่เห็นไหมพ่อควานบอกว่าหนูท้องแก่แล้วกินไม่ได้กลัวท้องเสียนะคะหนูต้องกินยาเยอะๆ
เออไม่ต้นนี้
บบิโลมไคเต้บบิโลมไค
ภาพบนอยู่เลยตุ๊
นี่น้องงอนพ่อควานแล้วนะคะน้องงอนแล้วนะคะ
โคก โคคุมรถละโค
ดูท่าน้องแตงโมนะคะ
คุมคุม
งอนพ่อควานแล้ว
มันมาช่าง
โอ้ยน่าสงสารจังเลย
นิสัยไม่ดี
น้องแตงโมเอ้ย พ่อควานไม่ให้หนูกิน
เอ๊ะเขาว่ากินไม่ได้กินไม่ได้ท้องเสีย
นาน เห็นไหม
น้องท้องแก่แล้ว
นาน พ่อควานบอกว่าไม่ให้กินไม่ให้กินมีการงอน
เนาะ
หนูไม่ต้องงอนหรอกหนูก็กินหญ้าของหนูไป
ถ้าพ่อให้กินได้ ถ้าพ่อให้กินได้ก็กินหวะ สับปะรดฉันเอานุ่นเป็นสวน
อุ้ยงอนพ่อควานนะคะ นี่งอนน่ารักเลยนะคะ น้องแตงโมนะคะพ่อควานไม่ให้กินต้นสับปะรดลูกสับปะรดนะคะอุ้ยมีการงอนด้วยนะคะ หนูกินยังไม่ได้ค่ะลูกให้หนูคลอดน้องก่อนหนูถึงจะกินได้นะคะเพราะตอนนี้หนูท้องแก่แล้วหนูกินไม่ได้ค่ะกลัวหนูท้องเสียนะคะ หนูต้องกินหญ้าเยอะๆ
มา มา เออยาวอ่อนเต็มเลยลูก
นี่หญ้าอ่อนๆก็เต็มเลยนะคะเยอะด้วยนะคะแต่นางงอนเลยนะคะอยากกินลูกสับปะรดนะคะ
วิ่งมาเลยครับแปดเซน
พ่อควานไม่ให้กินวิ่งมาเลยนะคะวิ่งมาอย่างเร็วเลยนะคะ พอมาถึงต้นสวนสับปะรดโอ้ยมีการงอนพ่อควานไม่ให้นางกินนะคะมีการงอนเกิดขึ้นเลยนะคะ
มา มามาเน่ละเน่เน่มา มาเลยฮะ ยายจะรอดูศพเนี่ย อ้าว เอ
<laughs>
อ อย่าไว้พอใจพอจะ
ค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด ซับสไครบ์ ให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ